พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ กอไก่ จอจาน จอจาน ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ดอชฎา ดอชฎา ตอปะตัก ตอปะตัก บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ออ่าง ออ่าง ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด ฉอชิง ฉอชิง ฐอฐาน ฐอฐาน ถอถุง ถอถุง หอหีบ หอหีบ ผอผึ้ง ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา สอเสือ สอเสือ ศอศาลา ศอศาลา ษอฤๅษี ษอฤๅษี นอหนู นอหนู ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก ลอลิง ลอลิง ยอยักษ์ ยอยักษ์ วอแหวน วอแหวน ฟอฟัน ฟอฟัน ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า ภอสำเภา ภอสำเภา คอคน คอคน พอพาน พอพาน งองู งองู รอเรือ รอเรือ ฆอระฆัง ฆอระฆัง มอม้า มอม้า นอเณร นอเณร ลอจุฬา ลอจุฬา คอควาย คอควาย ธอธง ธอธง ทอมณโฑ ทอมณโฑ ชอเชอ ชอเชอ ทอทหาร ทอทหาร ยอหญิง ยอหญิง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอช้าง ชอช้าง เก่งมากจ้า